สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าครับกับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน ตำกุ้งสดพี่น้อง
ตำกุ้งสด
ยามแลงบรรยากาศยามแลงพี่น้องหน้าบ้าน
<chuckles>
แต่ค่ำๆเนาะ
ค่ะ
บรรยากาศสบายสบายฟังเสียงนกเสียงหยังพี่น้องมาพี่น้องครับไปแซ่บๆนำกันแล้วพี่น้องเนาะ
มาจ้า
แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง เบิ่งเอาซิมมึงกันนะ มีวิธีทำตำด้วยครับพี่น้องเด้อตำมันมีน้ำครับ ตำเป็นสีแบบนี้
ชิมกัน
มันตำซั่ว ตำหยังก็ใส่น้ำมะขามเปียกคันบ่ตำซั่วตำหยังก็ใส่แบบธรรมดาธรรมดาครับ กุ้งสดๆพี่น้องครับ
กุ้งจ้ะ
กินนำกันนะครับ
อืม
เป็นไงหืออยู่นั่นแหละ
แซ่บ
คือหยังหือนี่
<chuckles> กุ้งเด้งๆจ้ะ อืม หอมบักนาวแรงมื้อนี้หนุ่ยใส่บักนาวหลาย อืม เบียร์บอกว่ามื้อนี้ขอแบบรสแบบ จี๊ดจ๊าดแบบว่า <chuckles>
พี่น้องครับ
ใส่บักนาว3ลูก
หัวกุ้งกันอยู่นี่ครับถึงไม่ได้เนาะ คือแป้งทอดกรอบๆครับพี่น้อง
เป็นจะกินกับข้าวเหนียว <laughs>
ครับ หลักหอมชั่วนี่ ก็ขายอยู่ด้วยครับพี่น้อง
ขายคือเก่าเด้อค่ะกิโลละ130 บาท
พี่น้องมันถามเข้ามาอยู่ครับ
จี๊ดจ๊าดแห้ง สุดยอด บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้องค่ะ
บรรยากาศ แบบนุ่มนวลเหมือนนี้เนาะสีนุ่มนวล หมูลาบหอมบีบหอม
หอมบักนาวแห้งมันนี่
หอมหอม
มันใส่หลาย สดเลยค่ะ ขอสดด้วยค่ะมันนี่
หอมมะนาว บีบให้
หอมมะนาวจริงๆ
มะนาวอยู่หลังบ้านพี่น้อง
แบบฟิน
อยู่หลังบ้านครับทางเรา
บักนาวเนื้อบักง่ายหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ น้ำไหลพร้อมเนาะปลาเนาะ ดกพร้อมค่ะ
พันไง พันเอียงบ่แมวมาปลูกครับ
พอได้ใส่ค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บ ไม่ได้กินโดนมันป่ะ ตำอีหยังกะยา
เปรี้ยวปากแห้ง
เราจะออกสามรสเนาะครับเนาะ ออกสามรสเน้นนัวจังหน่อยจังหน่อยเนาะ แซ่บครับรสจัด
โอ้ย
รับประกันความข้าวว่ามีแน่นอน มีอยู่ขันบ่ข้าวเดียวเบิดเนาะ
ล้างโซดาอย่างดีค่ะ เนื้อกุ้งสีขาวๆ อืม
ล้างโซดานี่มันเอาไปแซ่นี่พี่น้อง ล้างโซดาคือล้าง ธรรมดาเฮาล่ะ
ผ่านโซดาเนาะ เพราะถ้าแช่อะกุ้งมันจะแบบ
กัดโซดาจะกัดกุ้งจะซีดขาวจะเป็นแซ่ครับ
อืม แต่ถ้าแช่นานเกินไปมันจะยุ่ย <chuckles>
เนื้อเปื่อย
อืม
เนื้อเป็นดอกขาวๆล้างคือล้างน้ำเกลือครับ ผมจะใช้วิธี ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้างโซดา ขั้นอันดับแรก ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือสัก สองน้ำ มาเลยก็ไปล้างน้ำเปล่าสักสองน้ำแล้วก็เอามาล้างโซดา น้ำหนึ่งแล้วก็ พอให้มันกรอบๆนะ ล้างหนึ่งแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าสักน้ำหนึ่งแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ผมจะไม่ถ้าบางคนเขาก็จะมีวิธีล้างแป้งมันเพิ่น
อืม
ล้างแป้งมันนะครับให้เพื่อให้เนื้อมันกรอบแต่ผมจะใช้วิธีนี้ของผมนะ ที่พี่น้องเห็นขาวๆนะครับกันนี่ละผมเห็นแบบนี้ละประจำ
สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ เขาเจ้าซ้อมรำกัน รำถวายเจ้าปู่เนาะมื้อเนาะ บุญบั้งไฟ เผ็ดอ้วน เดี๋ยวน้ำมา ใช่ไหม
ลืม
<chuckles>
เอาไหม
รีบเกิน
อย่ามาทันแสง
อืม โอ้ยเผ็ดน้ำตาแตกเลยค่ะพี่น้องค่ะ
กุ้งกรอบ
กุ้งแช่น้ำปลานี่เนาะ
แต่ส่วนนี้จะเป็นน้ำยำไหนเนี่ย ออกสามรสพี่น้อง
วันนี้ป้าว่าฝนจะตกไหม
อะไร
อืม แห้งเผ็ดแห้งสด อันนั้นพ่อซาดินออกเฮ็ดหยังนะ
ก็ออกชื่อ
อืม
มันเป็นกล่อง หัวบวกกับกรอบ ครับ
เพิ่ม
กรอบจนเพื่อนพี่น้องว่ากุ้ง หมดละ
กินเลย
หวานหน่อยบ่
สายฟ้าน้ำให้แม่2 ขวดครับ
ครับ
จอด วัด เผ็ด
ตำแบบนี้พี่น้อง บักพริกมะเขือเทศ อย่าซอยมันเป็นสีแดง สีแดงสดเด้ แต่ว่าพริกแห้งเนี่ยสีซอยสลบความสีแดงมันมาเป็นสีแดงคำๆคือสีต่ำกระดำประแดก
ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ เก่งมากเดี๋ยว
อะไรครับ <laughs>
น้ำปลาแดก บักพริกแห้ง มันสิซอยให้สีคำลงมา ใส่พอดีเหมือนกันสีคำพอดีเลยพี่น้อง <laughs> ไม่เป็นไรลูก
สวัสดีครับ
<laughs> อร่อยเนาะ
แสบปากยังบ่เซาอยู่ กินข้าวกัดแก้มเจ้าของข้างในพี่น้องสองรอบ กัดแบบ บักใหญ่เลยนะ
สมัยก่อนผู้เฒ่าว่า มันมางูเนี่ย นั่งกินเขาบอกว่าใหญ่บอกระวังเลย พอของพออีกทีหนึ่ง ปู พี่น้องสิว่า หัวกุ้งแล้วมันกินเนี่ยแซ่บเลย
สุดยอด
เหรอ
แซ่บหลาย หอมบักนาวแห้งมื้อนี้ สะใจถูกใจข้อยหลาย
นอกสดเดียว
ปะปะเบียวว่านี่เอาอัน
เอาแบบนี้เนาะ
รสจี๊ดจ๊าดเลยเด้อมื้อนี้เบียว เพิ่นจัดบักนาวเลย3หน่วยค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องนี่เหรอ
หอมติด บักนาวน้ำหลายๆพุ่นน่ะพี่น้อง
ข้างหน้าจะความมันหอม สดๆแบบ หอม เครื่องหลายๆแบบพี่น้อง จะไปแพงเครื่องครับตำ ใส่เลย พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ กราบขอโทษขออภัยครับ สำหรับการกินมื้อมั่มหรือว่าบ่ถูกต้องหรือว่าบ่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์แล้วก็ ทาง YouTube นำเนาะแล้วก็เพจใหม่ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่เนาะครับเนาะ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ